แต่ดันไม่ได้อัดคลิปเอาไว้คือ ไอ้ตรงถนน หน้าสิ่งปลูกสร้างแถวนี้นะครับ เต็มไปด้วยกองศพเลยละครับ แม่เราก็ ตกกระจายทำไมซอมบี้มันเยอะเหลือเกิน ทีแรกนะครับ ตอนที่ กดเวอร์ชัน Early Access มาเนี่ย มาถึงผมก็นึกว่าเกมมันง่ายมันน่าเบื่อ ผมก็จัดไปเลยที่โหมด Insanity ครับ ผลปรากฏคือ แทบจะเล่นไม่ได้เลย เดินไปตรงไหนก็มีซอมบี้ลุมล้อมเราเป็นไอดอลเลยทีเดียว ทีนี้ก็เลยเอาใหม่ มากลับมาที่โหมด Standard และ เมื่อเข้ามาในโหมด Standard เนี่ย มันปรากฏว่า ความยากก็ไม่ได้น้อยหน้าลงไปมากมายเพียงใดเลย ซอมบี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ทำไมพอ เปิดมาถ่ายอัดคลิปในวันนี้แล้ว เนี่ย ซอมบี้เขาเหมือนจะขี้อายครับ ไม่ค่อยสปอนออกมาเป็นกลุ่มๆให้เห็นเลย และวันนี้ผมก็จะนำเจ้ารถกระบะ ที่ สอยมาได้คันนี้ ไปเติมน้ำมันครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันเหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ เนี่ยก็ เราเหมือนจะมากัน ผิดทางครับ คือ เอ่อ ขับมาคร่าวๆ ถ้าจะไม่ผิดปั๊มน้ำมันเนี่ย น่าจะอยู่ข้างหน้า แต่ไม่รู้ทำไม เรายังไม่เห็นมันสักที ถึงตรงนี้ก็ เออชักจะ ตังหงิดตังหงิดแล้วแหละ ขับมาถูกทางแน่หรือเปล่า ระหว่างที่ขับไปเรื่อยๆเนี่ยก็ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะไม่ตัดคลิปหรือ fast forward เพราะว่า นั่น อาคารหลังนี้ ถ้าเห็นอาคารหลังนี้ ชัวร์แล้วว่ามาผิดทางครับ ถอยยาว ผิดทางแน่ๆแล้ว คือ เออ เราเมื่อกี้เราน่าจะต้องเลี้ยวไปทางขวา ตรงโค้งหักศอก เนาะ กลับไปที่ด้านหลังของเมือง เราไม่ได้เอา จี พี เอส ติดมาด้วย เพราะแบตเตอรี่เขาหายากยากนะครับ นี่สวัสดีซอมบี้ ซอมบี้ใน เวอร์ชัน Early Access เนี่ย เขา อึดถึกทนกว่าเวอร์ชัน demo ขึ้นมาเยอะเลยละครับ แล้ว การโจมตีเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะติด Deep Wound ได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยด้วย คือสยองเลยครับ จาก เกมชิวๆ Slow Life เนี่ย ที่ วิ่งไล่ฟาดซอมบี้ได้ทุกตัวชิวๆแบบสองคลิปก่อน มาในเวอร์ชัน Early Early Access นี้ทำแบบนั้นไม่ค่อยได้แล้วนะครับ แบบ ถ้าโดน ถ้าตัวตัวเนี่ยพอไหว ถ้าโดนลุมเมื่อไหร่เนี่ย บรรลัยเลยล่ะครับ เอาล่ะ ขับไปเรื่อยๆ นี่คือจุดที่เราเลี้ยวผิดกันเมื่อกี้นี้สินะ ไปต่อ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีกล้องจับความเร็ว ข้างหน้านั่นไง เราเห็นแล้ว เห็นแล้ว เราเจอแล้ว ปั๊มน้ำมันที่เรากำลังตามหากันนั่นเอง อืม เฮ้ย นั่น รถแวน รถอะไรนั่น ไม่เคยเห็นมาก่อน แม้แต่ใน sandbox ก็ ในโหมด sandbox ก็ไม่มีให้เห็นด้วย รถนักข่าว น่าสนใจจริงๆ เราโดนดึงดูดซะแล้วสิ อ่ะ ไป ลงไปดู ลงไปดูกัน มันคืออะไร มันคืออะไร ลงไปโลด แต่เดี๋ยว เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม เติมก่อน เติมเข้าไป จุดประสงค์เป้าหมายของคลิปเราในวันนี้ คือเจ้าสิ่งนี้ เท่านั้นเอง ได้แล้ว Mission Success ครับ คลิปนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปเราแวะลงไปดูรอบๆกันหน่อยดีกว่าว่า รอบๆนี้มีอะไรแตกต่างไปจากเวอร์ชั่น demo บ้างนอกจากซอมบี้ที่มีความอึดถึกทนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในจังหวะนี้เนี่ยผ้าพันแผลสำคัญมากครับ ขาดไม่ได้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอหาได้เท่าไหร่เอามาให้หมดครับ ปะ เราเข้าไปดูกันว่าใน อื้อหือ มาอีกสอง มาอีกสอง มันแบบออกกำลังกาย ซ้อมมาจากค่าย ได้ใช้ในวันนี้ก็นั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเก็บกวาดครับ ไม่ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้นักเซิร์ฟครับ ปล่อยไว้เนี่ยศพเขาไม่ระเหยไปเองด้วยนะครับ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับ ทีแรกเนี่ยก็ไม่รู้ครับว่าศพเขาไม่ despawn แบบกองเป็นภูเขาแบบหน้าบ้านกระตุกกระตุกไปเลยนะครับ เมื่อกี้เราเหมือนจะเห็นอะไรอีก นั่นก็คือคันนั้น คันนั้นเลย คันนั้นครับ ใช่แล้ว เจ้ารถที่ดูหน้าตาสมกับเป็นซอมบี้ survival สุดๆ เป็นเหล็กเป็นสนิม ดูมีน้ำมีนวลมีมวลขึ้นมา และมีที่เก็บของที่มี capacity capacity ขนาดใหญ่ ที่สำคัญลูกเล่นของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะรถคันนี้สามารถเดินเข้าทางประตูหลังได้ด้วย ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนซอมบี้ล้อมจากประตูหน้าแล้วออกจากรถไม่ได้ เดินลงทางนี้ได้แทน แม่ ฟังคำโฆษณาแล้วรู้สึกอยากได้ขึ้นมาทันทีมีไว้ประดับตัวประดับใจ เดินชมเอาไว้ไม่เสียหลาย แล้วเราจะเอาคันนี้กลับบ้านยังไงล่ะเนี่ย ในระหว่างที่เรากำลังคิดไม่ออกเราก็เดินไปออกกำลังกายกันก่อนก็แล้วกันครับ เราก็รู้แล้วแหละครับว่าเราจะเอาเขากลับบ้านไปด้วยได้ยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเช็คกันก่อนว่าเรามี Wood Scrap และมี Iron Scrap เพียงพอไหม Wood Scrap ใช้ ห้า อัน Iron Scrap ใช้ หนึ่ง อัน ถ้าหากว่ามีไม่พอก็ลองกด Dismantle ข้าวของที่มีติดตัวดูนะครับ เผื่อจะได้มาอย่างเช่น Wood Plank สามารถ Dismantle ออกมาเป็น Wood Scrap ได้นั่นเอง เอาละครับ เมื่อเราเช็คแล้วว่าเรามีของพร้อม สิ่งที่เราต้องทำถัดไปก็คือตั้งตู้เหลืองครับ ตั้งเขาเอาไว้ใกล้ๆเลย จากนั้นพอขึ้นไปบนรถที่ประตูก็จะมีเมนู Create Key ปรากฏขึ้นมานั่นเองครับ กดโหลด เท่านี้เราก็ได้กุญแจสำหรับพาเขากลับบ้านด้วยได้มาแล้วนั่นเองครับ ไม่รอช้าเราก็ทำการดัมของที่เรารูทมาจากสโตร์ทั้งหมดลงไปนั่นเองครับ แน่ใช้คุ้ม และก่อนที่จะเอาเขากลับไป เราก็ไม่ลืมที่จะเติมน้ำมันและเช็คสภาพรถให้พร้อมอยู่เสมอ แต่ดูจากค่า status ที่ปรากฏขึ้นมาแล้ว มันจะไปรอดไหมเนี่ย แหมดูเหมือนว่าน้องคันนี้เขาจะสตาร์ทติดยากไปหน่อยนะครับ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังสตาร์ทติดและวิ่งได้อยู่ และแล้วเราก็มาถึงช่วงเดินทางกลับบ้าน เราจะเดินทางกลับไปถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพได้หรือเปล่านะ ไม่ได้มีเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางครับ ถึงแม้คลิปนี้จะดู slow life ไปบ้าง แต่ขอบอกเลยว่าในเกมนี้นั้นเนี่ย มี moment ที่แบบตื่นเต้นเร้าระทึกอยู่มากมายครับ ก่อนหน้านี้ด้านไม่ได้อัดบันทึกเอาไว้ คราวหน้าจะไม่พลาดและนำมาทำเป็นคลิปลงอย่างแน่นอนครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย